สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อวันนี้ผมมาที่ศูนย์หัตถกรรม ผ้ามัดหมี่ เอ่อของวัด ธาตุประสิทธิ์ใช่ไหมคุณป้า
ของวัดธาตุประสิทธิ์
ครับผม
มันเว้าแม่เว้าบ่เป็นเด้
เออว่าพูดมาเลยแม่ไม่เป็นไรเพราะว่าแม่มีอะไรแม่พูดคือ อ่ะ
มีผ้ามุก
ครับผม
มุกฝ้ายมุกไหมค่ะผ้าประจำจังหวัดนครพนม
ครับ ครับผม
ผ้ามุก
ครับ
ค่ะ ผ้ามัดหมี่
ครับผม
ผ้าพื้นเรียบ
ครับ
มัดหมี่ฝ้ายมันนี่แหละค่ะ
ครับขอบคุณคุณแม่มาก
ผ้าฝ้ายผ้าไหม
ผมมาทุกปีผมไม่ไม่ทราบว่ามีแม่
ค่ะ
วันนี้ผมก็เลยจะนำภาพเหล่านี้นะฮะ
ค่ะ
ไปให้แฟนเพจที่อยู่ในประเทศไทยและก็ต่างประเทศเพื่อที่จะ ใครผ่านมาที่อำเภอนาว่า
ค่ะ
วัดธาตุประสิทธิ์นะคุณแม่นะ จะได้มาเลือกผ้าไหมผ้ามัด
แต่ก่อนไม่ไม่โควิดเลยก็ทางกรุงเทพเขาก็มาประจำ
ครับ
ป้ายโควิดนี่ก็ไม่เท่าไหร่
ครับช่วงช่วงไม่มีโควิดนะฮะชาวพี่น้องชาวกรุงเทพต่างจังหวัดมา
มาเป็นขบวนค่ะ
ครับ
สองพันสามพันค่ะ
ครับแต่หลังจากโควิดก็เลยเงียบไปเลยใช่ไหมคุณแม่
เงียบไป
ครับ
ช่วงนี้ก็ค่อยทยอย ใกล้เปิดเทอมนี่แหละนักงาน
ครับ
หน่วยงานต่างๆก็มาสั่งผ้ามุกฝ้าย
ครับผม
สั่งเป็นทีมนะคะ
ครับผม ฮะก็ผมมาเกือบทุกปีคุณแม่ผมไม่ทราบว่ามี วันนี้มาติดต่อสถานที่ก็เลยได้เห็น ว่าประเทศไทยนะฮะอำเภอนาว่า เป็นของมีของดีนะครับ เอ่อมาถึงวัดแล้วก็ต้องพูดเรื่องศาสนาบ้างผอ.สำนักพุทธที่เข้าที่เข้าไปตรวจสอบ สำนักสงฆ์ของปู่แสงที่ยโสธร เป็นคนที่นี่ ฮะได้รับว่าผอ.คนนั้นนะเป็นคนอำเภอนาว่านี้นะฮะ ก็ ก็เลยผมก็เลยเอามาเกี่ยวกับศาสนาหน่อย เพราะว่าถือว่า ท่านไปกับ ป้ารู้ใช่ไหมผอ.ที่ไปกับ
โอ้โรงเรียนน้อยนี่บอกค่ะ ลำดงเดะท่านบอก
อ่าเป็นเป็นผอ.สำนักพุทธยโสธร
โสโอสำนักสงฆ์
สำนักพุทธยโสธรไหม นะ
บ่จักบ่จักเป็น
ครับนี่คือคุณแม่นะฮะคุณแม่ก็มีเอ่อคุณแม่ที่มาดูแล
จักโอตึ
ครับ
มันมีอันวัฒนธรรมมันพ่อออารามค่ะ เป็น วัฒนธรรมมันเป็นหัวหน้า
อ๋อครับครับ
เป็นประธานวัฒนธรรมมันรู้จักแต่นี่แหละค่ะ
ครับ ครับผม
เป็นพ่ออโรงเรียน
ศาสนาพุทธเรายังเข้มแข็งอยู่ใช่ไหมแม่แต่ปีที่แล้ว
ค่ะ
อ่า ศาลาหรือยังถูกไฟไหม้ไหม
จักว่าเสลือ
บ่บ่ถูกไฟไหม้ฟังผมนะ
ไฟไหม้ค่ะบอกค่ะศาลาศาลาถูกไฟไหม้
อ่าครับ ศาลาเก่าเป็นไม้นะฮะ
ค่ะเป็นไม้
ก็ก็มันน่าแปลกใจนะคือวัดประเทศไทยนี้ ถูกกันเหลือเกินกับไฟนะฮะไหม้กันบ่อย อ่านี่ฮะผมจะให้ดูบรรยากาศ ครับผม อ๋อนี่คือ ขอทรงทรงพระเจริญครับขอพระองค์ทรงพระเจริญ ครับ ฮะใครผ่านไปผ่านมานะครับมาที่จังหวัด นครพนม อำเภอนาหว้านะครับ เรียนเชิญนะครับมาเยี่ยมศูนย์หัตถกรรม ครับของจังหวัดเอ่อของวัด ธาตุประสิทธิ์อำเภอนาหว้าจังหวัดนครพนม ผม ขอกราบขอบพระคุณมากนะครับคุณแม่ครับคุณแม่มีอะไรฝากไหมครับเชิญเชิญเลย เชิญเลยครับ
จักนะว่าเสลือว่าบ่เป็น
อ่าบอกเชิญเชิญแขกบ้านแขกเมืองมาเยี่ยมไหม
ขอขอ ค่ะขอให้แขกมา เยอะๆมาชม ร้าน
ครับอ่ะพูดเลยแม่
จักว่าเสลือ น้องเว้าเสลือเว้าไหม
ครับครับเว้าบ้านเฮาโลดบ่ต้องไปอีหยังแม่
เออ
เออ เชิญชาว
ขอให้
ฮะมาเที่ยวมาชม
มาคนมาเที่ยวเยอะๆมาไหว้ว่าธาตุประสิทธิ์เนี่ยก็เข้ามาชมที่นี่เลย
ครับผม ครับแม่วัดธาตุประสิทธิ์นี่เป็นเป็นธาตุวันของคนเกิดวันอะไร
วันพฤหัสค่ะ
วันพฤหัสโอเคนะแม่นะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นพระธาตุของคนเกิดวันพฤหัสนะครับนี่คือผมจะให้ดู
ส่วนมากก็มาไหว้พระธาตุนั่นแหละก็เข้ามาชม
หัตถกรรมที่ ครับ ครับที่
ร้านค้าค่ะ
ครับที่เกิดจากคนไทยนะแม่นะ นี่ฮะนี่คือการเขาเรียกว่าการทอผ้าใช่ไหมแม่
ค่ะ
ครับ อ่าคุณป้าขอเสียงหน่อยจะเอาให้ดูการทอผ้าคุณป้านะ
ขอพาท่านเบิ่งได้เลยเนาะ
นะครับโอเคคุณป้านะ ขอบคุณมากคุณป้า
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะทำ YouTube นะคุณป้านะ